สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกคนนะคะเนาะ มื้อนี้กา มาฟังความในใจสาวตีนะคะเนาะสาวตีแล้วมาเว้าความในใจให้พี่น้อง FC ฟังนะคะเนาะมันอัดอั้นตันใจนี่นะ พี่น้องจ๋า อืมเอ็ดเพอจัง คนอื่นจังคือจะดิ้นรนจะมาแต่เฮาบอกเอ็ดจังคือจะเม่อแท้ <laughs> ความหมายของสตรีคือว่า หลายคนจะมาต่างประเทศนะ แต่มาแล้ว มีหูจักว่าว่า คนอื่นน่ะเขาได้ความสุขหรือได้ความทุกข์แต่สำหรับสตรีแล้วนะ มาแล้วแหละมันความสุขมันหาน้อยกว่านะมันได้น้อยกว่าว่าไม่นี้เส สลาตอนนี้ได้ค่ะ สำหรับสตรีตอนนี้นะคะ คือความสุขนะมัน มันอยู่ที่นี่นะมัน อยู่กับแฟนนะใช่อยู่ความสุขเต็มร้อยเกินร้อยด้วยซ้ำแต่ แต่ลึกๆในใจของเรานะ่ะอยากอยู่ไหมถามใจฉันบ้างไหมว่าฉันอยากอยู่ไหมฉันไม่อยากอยู่ คือ ที่ไม่อยากอยู่นี่ก็เพราะว่า เราก็ พอ พอแบบยังไงล่ะ ขยับขยาย อยากจะกลับไปสร้างเนื้อสร้างตัวที่บ้านเกิดเมืองนอน คือไม่อยากจะมาสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ที่บ้านเมืองของเขา เราก็อยากจะกลับไปอยู่โน่น ซึ่งสามีของเราก็ชอบจะไปอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ก็คือสาวตีนะคืออุกอั่งสังขยาพี่น้องจ้าสาวตีเนี่ยเยอะมาอยู่เมืองไทยแล้วเดี๋ยวนี้นะ ขึ้นฮอดขึ้นฮอดบ้านแห้งแล้วมีมีอยู่แล้วนะ เอาเอาช้างร้อยตัวดึงไว้ก็มีอยู่แล้วอยู่นี่นะ <laughs> สาวตีคือจะต่าวลบมือแล้วเด้อพี่น้องจ้าเพราะว่าอยู่กะ อ่าสำหรับสาวตีนะเนื้องานกะดรอปลงเนาะมีค่อยได้เอสนะคือไม่ค่อยได้เอสก็คือสาเหตุเพราะว่า สุขภาพร่างกายสาวตีมันมีเอื้ออำนวยนะคะ คือมันเป็นเจ็บออดๆแอดๆอยู่ตอนนี้ก็เป็นแบบว่าเป็นไว้ทองนะเป็นไว้ทอง เยอะไข้เยอะหนาวยามเลยก็เป็นนะแล้วก็เจ็บเก้าเมาโหแล้วก็เมยไว้แล้วก็เครียดเพ มันไม่ได้กระจิตกระใจที่ละ เย็ดจะเศร้าเลยเยอะมาอยู่คือเอ้ยคือน้องเฮาอยู่ตะบานพุ่นน่ะนะ ที่สำคัญก็คือสตรีนะ เยอะเหมือน เบิ่งผลงานของสตรีที่ได้ไปสร้างไปสาไว้อยู่แต่ไทยเฮาพุ่นน่ะนะ หนึ่งเอ็ดโซน สตรีก็ได้ขุดสระเลี้ยงป่าหน่วยหนึ่งอยู่ทางหลังบ้านและก็ แต่ปัจจุบันนี้สตรีก็ได้ให้อ้ายนะเอ็ด โคกหนองนารุ่นมินิอะนะเอ็ดเล็กๆน้อยๆพอเลี้ยงปลาไว้กินไว้เบิ่งไว้แย่งหั่นละพี่น้องจ๋าเพื่อเอ้ยน้องป้องไปไปเยี่ยมไปยามก็พอได้อันอัน อันตอนเนาะได้อันรับอันตอนหั่นนะ ก็ดีกว่าไม่ได้เนาะก็ ผลไม้รากไม้สติกับปลูกไว้หลายอยู่ กะคำแม่นมันใหญ่เป็นมะเป็นผลนะอ่าพอได้ฟะได้ตอนเอ้ยน้องอยู่จ้าจ้าเพราะว่ามันกะหลายเนาะลิ้นจี้เป็นลิ้นจี้เป็นมะม่วงแบบนี้นะ อืมกะ พอได้อยู่ได้กินหั่นล่ะมันละ มันละได้ความสุขกว่ากันนะคะได้มือได้มือเอ็ดตรงนี้แล้วได้ความสุขนะแถมอ่าอยู่นี่กะแต่ละมื้อแต่ละเงินกะเฮาไปเบิ่งอ่ะ YouTube อ่า เพิ่นน่ะ เลี้ยง ปูเลี้ยงปลาเลี้ยงกบมานะแล้วปลูกผักปลูกผลไม้รากไม้แล้วเฮาสติสนใจตรงนี้สติแล้วเฮาไปเบิ่งแล้วเลย ได้ความคิดได้ไอเดียที่ละจะมือเอ็ดตามฝันของตัวเองนะนะกะคือตะกี้กะอย่าได้อย่าได้อย่าเอ็ดคือกันแบบนี้ค่ะแต่เฮาไม่ได้ทึนนะนะแต่ตอนนี้กะเฮาก็พอได้แรงกำลังใจของสามีเฮาเป็นคนนะยืนเฮออยู่เนาะเฮาอย่าเอ็ดเพิ่นเล็กๆน้อยๆแล้วก็เฮออยู่แต่ว่าเอ็ดหลายก็ไม่ได้เพราะว่าเกินความสามารถ <laughs> เพราะพวกฉันไม่ใช่คนรวยค่ะเพราะว่าเป็นเป็นคนที่แบบว่า ฐานะปานกลางไม่รวยแล้วก็ไม่จน แต่ก็ แต่ก็ไม่แน่นะถ้าไม่มีงานทำมันก็กลายเป็นคนจนได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ก็สาธุเถอะเขาเคยได้งานได้การทำไปนี่ละไม่ได้หลายก็ ขอไปน้อยๆเรื่อยๆยาวๆก็พอละแต่ว่าถามว่าชีวิต อายุของแฟนนี่หลายแล้วบ่ก็หลายแล้วเพิ่นก็คือละเกษียณแล้วค่ะเนาะ สำหรับสตรีเองก็ครึ่งร้อยละ อืม ก็อย่าลบอย่าต้าวมือบ้านมือสองพุ่นละกาสตรีเซื้อว่าหลายๆคนนะที่อยู่ไกลบ้านนี่อย่าลบมือใช้ชีวิตแบบนั้นนะคะเนาะแต่ก็อีหลายๆคนที่เพิ่นยัง ยังแบบว่ายังจะอยู่นี่อยู่เพิ่นยังได้ความสุขเต็มเต็มร้อยอยู่กว่ามืออยู่บ้านกะเออเพิ่นกะอ่าใช้ชีวิตอยู่นี่อีต่อไปสิก่อนนะเออแต่สำหรับสตรีแล้ว คือจะมือแห้งความสุขสตรีนี่คืออยู่บ้านพุ่นละอยู่คือเอ้ยคือน้องพุ่นละอบอุ่น กว่ากันหลายเออถึงแม้จะมีลำมีโรยกะเออเลี้ยงปูเลี้ยงปลาได้กินเลยกินกับขาย เลยขายก็กินก็แจกไป เออกะ มันเฮาเป็นคนแบบว่าลุ่มลุ่มลุ่มดอนดอนแบบว่ามีแม่นเป็นคนอ่าฟู่ฟ้า ไม่ใช่เป็นคนใช้เงินมือเติบเรารู้จักประหยัดมัธยัสถ์ อันไหนที่สมควรจ่าย หรือไม่สมควรจ่ายเราก็จะคิด ติดตรองดูให้ดีก่อน นะคะเรื่องของเรื่อง ก็คืออุกอังสังขยาหลายคืออยากจะกลับไปเมืองไทยแลนด์ของเฮาแล้วเด้ออีแม่เอ้ยอยากจะกลับไปหาเอื้อยหาน้องแล้ว อยากสิไปเฮ็ดฝันให้มันเป็นจริงแล้วตอนนี้ปลาดุกก็เริ่มใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็ต้นไม้ต้นตอกก็ปลูกไว้ก็เริ่มใหญ่แล้ว สาวตรีก็อยากกลับ อยากกลับไปเบิ่งไปแยงไปชื่นชมผลงานสาวตรีนะคะเนาะ แล้วก็เอ่อแล้วก็ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี อ่าคนเลอผู้เลอที่เพิ่นน่ะอยู่แถวละแวกคือสาวตรีอย่าไปเยี่ยมไปยามสาวตรีก็ได้เด้อค่ะเด้อสาวตรีก็ยังได้อันตอนอันฝากอยู่จ้า <laughs> สาวตรียินดีต้อนรับเด้อค่ะเด้ออ่าความฝันสาวตรีในยีเอสเพลอฮู้จักบ่แต่ว่าถามเงินในกระเป๋าก่อนไหม <laughs> เงินในกระเป๋าน่ะมันไม่มี <laughs> แต่ไอเดียมันเยอะเอออยากจะทำเป็นสะพานไม้เดินเลาะชมตามร่องโคกหนองนาไป แล้วก็อยากให้คนเข้ามาตกปลาฟิชชิ่งเออแล้วก็ปลานิลอยู่สระหลังบ้านก็อยากจะทำแบบแบบว่าเปิดเป็นไม่เชิงร้านอาหารหรอก เปิดเป็นว่าอ่ะใครจะมาพักผ่อนหย่อนใจ อยากกินปลานิลเผา อยากกินส้มตำอะไร อยากกินลาบกินก้อยสติก็ทำให้ได้อะไรอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะเออก็ทำทำกรุบกริบเล็กๆน้อยๆความคิดที่อยากจะทำนะแต่ถามว่ามันเหนื่อยไหม เรายังไม่ลองเราก็ไม่รู้ ถ้ามันเหนื่อยเราก็หยุด เพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรลงทุนอะไรให้มันเป็นใหญ่เป็นโต ขนาดเราไม่ได้ทำเชิงธุรกิจนะเราทำแบบว่าเชิงครอบครัวเออถ้าญาติพี่น้องอยากมากิน อยากมาชม อยากมาใช้ความสุขเงียบๆที่บ้านสวนเราก็ยินดีต้อนรับนะเข้ามาได้นะเป็นเป็นแนวนั้นนะพี่น้องเอ้ยสติเลยจะมือแต่แท้เดี๋ยวนี้นะมือกะมือยะเอ้ยยังมือยะหนึ่งที่สำคัญก็เงินนี่แหละอืมเว้าตามความจริงบางคนมือไม่ได้เงินหลายแต่ก็มือไม่ได้กับโควิดเออมันหลายอย่างเนาะเออสองอ่าญะลุญะหลานอยู่แต่ผีกับมือไม่ได้เออสามผู้เฒ่าแล้วผู้มียมือผู้อยู่นี่ก็ได้จำเป็นได้อยู่อยู่นี่ก็ไม่ได้มือเนาะค่ะเนาะแต่สติก็ไม่ได้ลุเนาะไม่ได้ลุไม่ได้เต้าเออแต่ได้แต่คุณพ่อฮะละคุณพ่อเราก็เฒ่าแล้วเนาะอยู่แต่บ้านก็แปดสิบปลายแล้วก็สติก็เยอะมือมือเบิ่งมือแยงผู้เฒ่าแน่หั้นนะอ่าแฟนอยู่นี่ก็เฒ่าแล้วก็จริงอยู่แต่เขาก็ยังได้ power เฮ็ดงานเฮ็ดการเขาอยู่นะก็นั่นเลยก็อยู่ประเทศเขาเขาก็พออยู่นะเฮาก็เยอะมืออยู่แต่พุ่นละมันหาเสตรงเลอเอ้เพิ่นสติจังคือมือยะ เขาเฮอกักตัวอยู่กรุงเทพนะพี่น้องจ๋ายังกักตัวอยู่คนที่ฉีดวัคซีนอ่าครบสองเข็มแล้ว สำหรับคนไทยเนาะที่จะกลับ ที่อยู่ต่างประเทศแล้วจะกลับเมืองไทยนะคือได้ยินข่าวว่าว่าเฮอกักตัวเจ็ดมื้อหรือสิบมื้ออยู่ในเขตที่เขาเลยพิจารณาเนาะค่ะเนาะ เออแต่ว่า เฮาต้องได้จ่ายเงินส่วนต่างเองต่างหากค่ากักตัว แต่ว่าที่ฮู้จักกับหมู่ที่มือก่อนแล้วนะหมู่น่ะเสียหลายอยู่เดะ เสียสี่ห้าหมื่นพู้นใด อ่าเฮาอะถามสติว่าจะเสียบ่เงินตรงนั้นนะมันหลายนะหืมมีจะเสียเลยสตินะก็เสียดายเงินเงินสี่ห้าหมื่นเอาไปเอ็ด อย่างอื่นก็ได้หลายเติบได้เออ เออไอ้คันมันยังไม่จำเป็นก็ยังไม่ยมือนะแต่จะก็ภาวนาสาธุรัฐบาลไทยเฮานะเฮือน อ่าเปิดประเทศแล้วก็ ก็แล้วมีเปิดก็เฮยกเว้นคนไทยแน่นะคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะเฮอลบมือแน่จ้าเฮอได้ลบมือเย็บบ้านเย็บเมืองแน่เฮาเป็นคนไทยแต่พี่น่ะแต่ฝรั่งเสือมันก็ได้กฎได้เกณฑ์เขาอยู่แล้วเนาะก็มีเว้าเพนเลยอันนี้กะ แต่ว่าสำหรับ เฮาที่อยู่ นี่แหละจะลบมือบ้านมือสองนะอย่าเฮอเพิ่นเปิดโอกาสเธอหั้นนะทั้งเฮาก็เอ็ดตามกำหนดแล้วแต่ว่า ไม่ได้ไม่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 ได้ไม่ได้เงินเสียค่ากักตัวค่ะ ซอยซอยนะจ้า มันก็เสียหลายเติบอยู่ก็มีอยู่เสียเนาะเฮาก็เฮาเสียค่าใช้จ่ายที่มือนี่ก็แพงพอแห้งแล้วค่าเครื่องบินเครื่องบ่อนนี่ก็แพงพอแห้งแล้วจ้าค่าอยู่ค่ากินก็แพงแล้วพัด ยังได้ไปเสียเวลากักตัวอีแล้วไปเสียเงินอีแหละก็เลยสติก็เลยหยุดไว้ซะก่อน หักห้ามใจไว้ก่อนนะหญิงนะหักห้ามใจไว้ก่อนค่ะ เอาไว้ให้มันเพลาๆซาๆก่อนแล้วก็ค่อยกลับถึงแม้จะคิดถึงใจจะขาดร้อนๆก็ต้องอดใจไว้ก่อนสำหรับคนน้อยเบี้ยน้อยอย่างเรา เราก็ต้องรอไปก่อนนะคะ อยากจะมีเงินอยากจะเป็นคนรวยเหมือนคนอื่นเขาอยากกลับก็กลับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนี่ก็อยากเป็นเหมือนอยากเป็นอยู่เหมือนกันนะคะอยากได้เหมือนกันเงินน่ะ แต่ว่าเราเป็นคน สุขภาพร่างกายก็ไม่แข็งแรงหาเงินก็ไม่ได้เยอะนะคะพี่น้องจ๋าก็คือแบบว่าเฮาก็เอ็ดงานไปเก็บห้าเก็บสิบไปมันละได้หลายเฮาเด้อพี่น้องจ๋า ไม่ได้หลาย แต่ตอนนี้ก็คันอยู่ดีไม่แห้งเนาะนั่นเลยกับปีหน้า ปีหน้านี่ก็จะมือแล้วจ้าพอสติก็จะมือ เยอะมือเอ็ดฟันคือสติเว้าหั่นล่ะ อืมเยอะมือคุดคุดอันสะเพิ่มเลี้ยงปลาเลี้ยงกบไปไว้นั่นนะ เยอะมือเอ็ดแบบนั้นล่ะแล้วก็ เฮือนซ่านกะสติกะ จะสร้างจะแปลงเฮอเป็นหลักเป็นแหล่งสิหั้นนะ พอผู้เฒ่าเพิ่นก็เฒ่าแล้วแปดสิบเจ็ด แปดสิบหก แปดสิบเจ็ดแล้วผู้เฒ่าก็เฒ่าแล้วสามีก็เฒ่าแล้วแหละ จะได้เฮือนจะได้ซ่านเฮอเพิ่นได้อยู่ได้เซานะเนาะ เฮาก็เกิดมาครึ่งร้อยแล้วก็ยังไม่เคยได้ไปเลยเฮาได้แล้วเฮาก็อย่าไปเอ็ดฝันเฮาให้มันเป็นจริงนะคะเนาะ อันพี่น้อง เอฟ ซี ก็อันนั้นเลยกับฝากเป็นกำลังใจให้สตินะเด้อค่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามสตินะจ้า เพราะว่าสติกาตอนนี้ทุกข์ทรมานหัวใจเหลือเกิน คือสตินะเยี่ยมมือแห้งนะ สติก็ไม่ได้เงินหลายปานนั้น ก็ละได้ก็ไม่เยอะไปเสียตรงนั้น ก็คือเฮาไม่ได้หลายหั้นนะ เฮาได้เก็บห้าเก็บสิบคือคือสติเว้าหั่นละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กะสุดท้ายนี่กะสติกะมีมีเว้าต่ออีละ คือเฮาฮู้จักว่าว่าคิดถึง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 นะคะ คิดถึงคิดถึงทุกคนที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็ขอให้คนไทยทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่นี่หรืออยู่ที่เมืองไทยนะ ขอให้พ้นจากโรคโควิดนี้ไวๆ แล้วก็ให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขกันทุกคน ขอให้อยู่อยู่รอดปลอดภัยกันทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์สติด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย